สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับพี่สาหรือพี่อรสานะครับ เวลาเพิ่นซื้อเลขครับผมต้องยอมรับว่าแกซื้อเลขเนี่ยเยอะมาก บางเทื่อเยอะเยอะจนน่ากลัวครับ ถ้าถือมากเนี่ย ก็ได้หลายครับก็ดีใจนะครับแต่ถ้าไม่ถูกเนาะ เพิ่นก็ยังมีทุน แต่ว่า ความฝันของเราครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้านะครับ โดยเฉพาะครับบางคนที่ว่าเคยฟังความฝันนี่คือพี่สาแกจะฝันเห็นหลวงปู่สวง ฝันเห็นร้านกาแฟแล้วก็ฝันเห็นพระแล้วฝันว่าตัวเองได้กินกาแฟ แกฝันยามไหนครับถ้าหากว่าได้กินกาแฟยามไหนก็คือเลขมันจะออกแกซื้อเลข89ครับเมื่อกี้ครับแกบอกว่าแกได้ไม่เยอะหรอกครับได้ตัวละไม่กี่พัน เพราะว่าแกเน้นเลข3ตัวเหมือนกันครับแต่ว่าเลข3ตัวนี้คือแกจะซื้อเยอะมากแต่ว่าเลข2ตัวนี้คือแกจะซื้อน้อย งวดนี้ครับ เม็ดเดียวหางเดียวเลยครับถ้าหากว่ามันมาเลขตัวนี้นะถ้าหากว่ามันมาเลขตัวนี้ แกเคยถือเลขมันไม่ใช่ถือแกเคยถือเลขครับเลขตัวนี้มาเนี่ย ได้เงินหลายล้านก็เพราะว่าเลขตัวนี้แหละครับ งวดนี้แกฝันว่าแกเนี่ยฝันเห็นพระ แก่ๆครับเต็มร้านกาแฟเลย ไม่ต้องตกใจครับว่าเป็นร้านกาแฟที่ไหนเป็นร้านกาแฟที่ว่าแกก็เคยไปนั่งกินกาแฟนี่นะครับ ปีนี้ครับพี่สาแกบอกว่าแกยังไม่ได้มาหาหลวงปู่สวงเลยนะครับแกมาครั้งสุดท้ายครับ ครั้งล่าสุดเลยก็คือ ช่วงสงกรานต์ ปี66แต่ปีนี้คือแกยังไม่ได้มา งวดนี้ครับแกฝันว่าแกเห็นพระแก่ๆครับเต็มร้านกาแฟเลย ไม่รู้ว่าจำนวนพระเท่าไหร่นะครับ คือเยอะมาก ในร้านครับมีแต่พระแก่ๆจนไม่มีที่ให้พี่สาแกขึ้นไปเลยครับ ตรงนี้ก็มีพระตรงนี้ก็มีพระข้างในก็มีพระตรงนั่งตรงยืนพระเต็มร้านเลยครับ จนพี่สาไม่กล้าขึ้นไปครับเพราะว่า เหลืองเต็มร้านกาแฟเลย ร้านกาแฟก็คือ109นะครับที่ว่าแกฝันเห็นเนี่ย แกเคยถูกเลข106ครับ2รอบที่ว่าได้เงินหลายล้าน เลขพี่บายยังครับเสียมาออก106ทั้ง2รอบ พี่สาแกถูกเลข106ตรงๆเลยนะครับ601 106ทั้ง2รอบ ตัวเดียวกันแบบเป๊ะเลยนะ106 106งวดนี้ครับแกก็เลยว่างวดนี้มันจะมาตัวเก่าบ่106แกว่า เพราะว่าแกก็ซื้อ109แล้วก็106นะครับ นี่คือถามว่าตัวเดียวไม่เดียวไหมก็คือเลขร้านกาแฟมันก็คือ109แต่ว่างวดที่ว่าผ่านมางวดเมื่อกี้ครับ097แกก็ถูก709นะครับเลขตัว แกก็ซื้อไปซื้อมาซื้อไปซื้อมาซื้อวนเวียนอยู่เงี้ยอยู่แบบนี้แหละครับที่ว่าแกก็ถูกเลข พี่สาแกก็เลยเรียก ร้านนี้ว่า เป็นเลขมหามงคลนะครับ109เนี่ยคือเป็นเลขมงคลสำหรับพี่สา ในความฝันครับไม่มีอะไรมากครับแค่บอกว่าตัวเองนั่นคืออยากกินกาแฟแต่บัดพ่อสีย่างขึ้นไปแล้ว แกเห็นพระครับพระเยอะมากพระเต็มร้านกาแฟเลยก็เลยไม่สามารถขึ้นไป แกหิวครับแกไม่ได้โกรธพระนะ ในความฝันคือแกบอกว่าแกหิวน้ำมากจนแบบ <coughs> จนคอแห้งเลยนะ จนคอแห้งเลยมันเนี่ยแกก็ไม่ได้ขึ้นไปสักทีรอนานมากรอเป็นครึ่งชั่วโมงครับยืนอยู่ข้างล่างน่ะเป็นครึ่งชั่วโมงในความฝัน ครึ่งชั่วโมงผ่านไปเป็นชั่วโมงครับแกยืนจนขาแกปวดนะแต่ก็ ยังไม่ได้กินกาแฟอีก แกแบบยืนจนสั่นครับแกไม่ได้โกรธพระนะแกว่าแกยืนจนสั่น ปกติแล้วมันจะมีกระดาษแล้วก็ให้เขียนออเดอร์นะให้เขียนออเดอร์ว่าเฮาสิสั่งหยังสินะพี่สาแกบอกว่าแกก็เขียนออเดอร์ครับอยู่ในมือนะเขียนออเดอร์อยู่ในมือแกก็ยืนครับยืนแบบกำมือแน่นเลยกำกระปั่นแบบสั่นๆแน่นเลยครับกำแน่นเลยในมือครับ ประมาณว่า เขียนรายละเอียดในการสั่งน้ำสิครับว่าน้ำนู่นน้ำนี่นั่นนะครับในมือสินะ แกแบบแกสั่นเนาะแกสั่นหิวน้ำครับแกไม่ได้โกรธพระนะแกบอกว่าแกสั่นหิวน้ำมากเพราะว่าแกยืนนานครับเป็นชั่วโมง สั่นครับแกยืนสั่นอยู่ บัดพ่อ สักครู่หนึ่งครับ เขาก็เอากาแฟมาให้พี่สาครับ เขาบอกว่า ไม่คิดตังค์ พี่สากำลังจะ ยื่นกระดาษให้ครับแต่ว่าทางร้านครับเขาบอกว่าไม่คิดตังค์พี่สา เขาบอกว่ามันเป็นสินน้ำใจที่ว่าพี่สามายืนนาน อีกอย่างสักอย่างครับพี่สาแกก็จำไม่ได้เนาะแกบอกว่าในความฝันคือเขาไม่คิดตังค์และเขาก็บอกว่ามันเป็นขวัญกำลังใจหรือว่ามันเป็นสินน้ำใจอีกอย่างสักอย่างแหละครับพี่สาแกบอกว่าจำได้ไม่ชัดเจนนะ แต่แกว่าแกสั่งน่ะแกสั่งแบบ อยากกินนู่นอยากกินนี่ครับในมือแกนะบัดพ่อเขาเอามาให้ครับเขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ เป็นประมาณว่า เป็นสินน้ำใจ สักครู่หนึ่งครับพี่สาแกดูดอืดอย่างแห้งเลยป่ะครับวันนี้ ดูดครับคำเดียวครับดูดคำเดียวแบบอืดหมดเลยนะครับแก้วเดียวแกดูดแค่ครั้งเดียว เทือเดียวครับหมดแก้วเลยครับ จากที่ว่าแกโมหิวครับแกโมโหหิวสันๆครับแกหายเลยครับหายเลยบ่นี่ หายโมโห แกก็เลยสดชื่นครับสดชื่นอย่างแห้งเลยในความฝันแกก็ ประมาณนั้น แล้วแกก็มาเปิดกระดาษดูเนาะมาเปิดกระดาษดูว่า ราคามันจักบาทเพราะว่าปกติเฮาสั่งน้ำตัวนี้น้ำตัวนี้มันจะเป็นราคานะแกก็เลยเปิดเบิ่งครับเปิดกระดาษตรงที่แกเขียนไว้ มันไม่มีชื่อสินค้าครับมันไม่มีกาแฟนั่นบ่มีน้ำนั่นไม่มีอะไรใช่ครับมันเป็นตัวเลขครับ มันเป็นตัวเลขที่ว่าแกกำจนแน่นมือเลย ตัวเลขที่พี่สาแกเห็นนะครับ มันแปลกมาก แกบอกว่า แกเห็นตัวเลขครับที่ว่าอยู่ในกระดาษนะทั้งๆที่ว่ามันต้องเป็นสินค้านำนะแต่ไม่ใช่มันเป็นตัวเลขที่ว่าพี่สาเห็นนะครับเด้อ คือเลข 609 705 สองหางครับ 7 609 705นี่คือตัวเลขในกระดาษที่แกกำครับกำแน่นคามือเลยคือ609กับ705นี่คือตัวเลขที่แกเห็นครับในกระดาษที่แกกำ แต่ร้านกาแฟครับก็คือ109แต่เวลาที่พี่สาแกไปซื้อนะครับแกจะไปซื้อทั้ง106 706 709ครับเวลาที่แกไปซื้อแกก็จะไปซื้อแบบนี้นะครับ เป็นอย่างคือหลายตัวแต่นอ คือพี่สาแกซื้อเลขครับแกถูกเลขร้านกาแฟ109แกถูกทั้งปีเลยนะครับแกก็ซื้อ109 106 709 706ครับแกก็ซื้อวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ หลายๆคนไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าพี่สาแกบอกว่าร้านกาแฟคือ109แต่ว่าพี่สาแกก็เคยถูกเลข106นี่คือ2ครั้งที่ว่าได้เงินหลายล้านนะครับ แล้วก็แกซื้อ709มันก็ออก097หรืองวดนี้มันจะออกอีกครับ นี่คือตัวเลขที่พี่สาแกจะซื้อนะวงกลมเลยคือ109 106นะครับเนาะ706 709นี่พี่สาแกบอกว่าแกก็จะ ยังซื้ออยู่ครับ แต่ว่าในกระดาษที่แกเห็นแกกำนะครับก็คือเลขปริศนาที่ว่าแกกำก็คือ7609กับ705ที่แกกำไว้คามือเลย บางคนอาจจะ เบิ่งแล้วว่ามันหลายหางครับกบหน้ามาเหล่าเลขนี่มันหลายหางผมตอบเลยครับว่าพี่สาแกก็บอกคำเดียวว่ามันเป็นเลขหลายหางจริงๆครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรซื้อแค่109ก็พอแต่ว่าบาทพอมันเลขมันออก106มาเอามือนั่น คือบอกให้ซื้อ109 <laughs> ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงครับแกก็เป็นคนแบบนี้ครับพี่สา แกก็บอกว่า109เม็ดเดียวเลยแต่ว่าเวลาไปซื้อแกก็บอกว่าแกไปซื้อ106บ้าง706บ้าง709บ้าง และก็แกก็ไปตัดเล่นบ้างครับ แต่ถ้าบางคนไม่ชอบไปตัดเล่นก็ไม่เป็นไรครับเนาะครับเนาะลองพิจารณามึงครับ17 มกราคม67ตัวเลขของพี่สาครับแกบอกว่าแกซื้อนะครับเนาะโดยเฉพาะไอ้ตัวเลขที่แกกำไว้นะครับ กำไว้นี่คือแกบอกว่าแกชอบมากลองมึงครับผมขอให้ทุกคนโชคดีกันมาครับขอบคุณหลายสวัสดีครับ